ใบเตยสุธีวันมีความเคลื่อนไหวดอดไหว้หลวงพ่อทันใจ หลังคืนสู่อิสรภาพและได้กลับบ้านมาเจอทุกคนที่รัก ล่าสุดใบเตยสุธีวันบินตรงเชียงใหม่ ไปไหว้หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำด้วยตัวเองตามคำขอที่เพื่อนๆ ไปไหว้ขอพรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฟนๆแห่ร่วมอนุโมทนาบุญเพียบโดยใบเตยโพสต์ภาพที่ตนเองเดินทางไปกราบหลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @bitoeyer สยาม พร้อมข้อความระบุว่า ลูกกลับมาตามคำขอแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาขอพรหลวงพ่อทันใจ ให้แม่ใบได้กลับมาเจอทุกคนที่แม่รัก มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนากับเจ้าตัวกันอย่างเนืองแน่น